ตู้มันเยอะมากเลยอะลูก แต่ว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็คือมันจะเต็มทุกตู้เลย มันจะเต็มทุกตู้เลย ชิลลี่มาขนครัวค่ะ ขนครัว มาเก็บครัว เก็บครัวฮูจักก่อชิลลี่กำเมืองวันละคำนะลูก เก็บครัว ทุกคนรู้ไหมว่าเก็บครัวแปลว่าอะไร
ใช่
ชิลลี่คะ
ฮะ
เก็บครัวฮูจักก่อแปลว่า
เก็บของ
เอ้ย ตอบถูกอยู่
Okay, bye bye, mommy.
บ๊ายบายหมามี
The door is there.
ช่วยไหมคะ หรือไม่ ต้อง
The door is over there.
สวัสดีค่ะทุกคน เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่วิดีโอมามาถ่ายเรา renovate ของนะคะ อันนี้ค่ะโต๊ะหนูจัดเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ค่ะหนังสือหนู อันนี้จริงๆยังไม่ได้จัดนะ หนูจัดแค่อันเดียว เพิ่งจัดเมื่อคืนก็คืออันนี้ แต่ว่าอันอื่นก็คือยัง อย่า อันนี้นะคะ ไปแอบมามีซื้อก็คือแบบ
ทุกคนต้องดูภาพ insert นะคะว่าชิลลี่เขามีกล่องพัสดุมาส่งมากแค่ไหน
นี่นะคะทุกคน ก็คือ collection squishy ของหนูนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ตู้นี้นะคะ จริงๆมันมีอีกตู้หนึ่ง อันนี้คือตู้ที่สองค่ะ ว้าว ข้าวข้าว10,000มันเยอะนะ It's worth it in my opinion เพราะซื้อเครื่องสำอางถ้า10,000ซื้อได้แค่ 5 ชิ้น คิดดูไม่เต็มมันนั้น อย่างแรกเราจะมาดู box กัน แค่อย่างแรกเราปีนขึ้นมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแข็งแรง มั้งอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้ลี่เก็บไว้เพราะว่าได้เป็นของฟรี and we love free stuff ทุกคนรักของฟรีนะคะทุกคน ได้เป็น collection ornament ตอนคริสต์มาสแบบจริงๆมันเป็น keychain หรือ ornament ก็ไม่รู้แต่ว่าน่ารักค่ะ ต้องเก็บก็คือแค่เก็บไว้ เพราะว่าเผื่อสามารถขายต่อได้ เผื่อสามารถขายต่อได้ ใครอยากซื้อ comment เดี๋ยวขายต่อให้ แล้วก็ตรงนี้ก็มี Glow Recipe Best of Glow Wish List และอันนี้นะคะ Charlotte Tilbury Advent Calendar ลี่ proud อันนี้มากเพราะมัมมี่ซื้อให้ Christmas gift คือไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้ว มันกระจายไปทุกที่ แต่ว่าลี่เก็บกล่องเพราะสามารถเก็บ jewelry ได้ โอ้ใช่ลี่กำลังหากล่องใส่ jewelry โอ้ยอันนี้คือกล่องเก็บ jewelry เดี๋ยวลี่จัดคืนนี้ ต่อไปนะคะ กล่อง Care Bear อันนี้นะคะคือ Flower Nose ลี่ได้ตอน Christmas ก็คือมีแบบแซนตี้คนสวยซื้อให้ใครนะ ในนี้นะคะจะมีแบบพวกลิป
ทำไมถึงชอบแบบ flower note
เพราะมันสวยมาก like look at that มันสวยมาก คอนเซ็ปต์เขาสวย อันนี้อะไรอะแป้งเขา แล้วก็อันนี้เป็น eye shadow เขา แล้วก็อย่างที่สองนะคะ อันนี้ก็คือไดร์ผมของหนู ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหน อันนี้เป็น curler เอาไว้ curl ผม และอันนี้คือเอาไว้ไดร์ผม อันนี้ลี่ก็ได้จาก Santi ตอนคริสต์มาส อันนี้จากคริสต์มาส อันนี้แบบมีให้ <laughs> แล้วตรงนี้นะคะก็คือ collection ของลีนม ไม่รู้ทำไมอยู่ตรงนั้น แต่ว่านม hair stuff and perfume แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะลี่มีน้ำ แล้วก็ตู้เก็บ skincare แล้วก็ข้างในตู้นี้นะคะ อ้าว พวกมาสนะทุกคน อันนี้ตู้มาสแล้วตู้นี้นะคะก็คือลิปกับมาสคาร่าแล้วก็มีตู้ข้างล่างนี้ อันนี้ก็คือสกินแคร์ที่หนุ่มแบบไม่ค่อยใช้หรือว่า restock ตู้ข้างล่างนี้นะคะก็คือตู้ restock นะคะทุกคน ก็คือของที่แบบสั่งมาจากข้างอเมริกาอะไรพวกเนี้ยเอาไว้ restock หรือว่าของที่หายากลี่นะคะใช้ทั้งน้ำตากับทุกอย่างเพื่อกดพวกนี้ได้ เขาขายแล้วแบบ it looks so good แล้วก็หนูแบบอยากลองมากจนหนูตัดขนตาของตัวเอง เพื่อจะมาลองเซลขนตา ก็คือเมื่อก่อนนี้หนูตัดขนตาเพื่อจะใช้ใช่ไหมแล้วดูขนตาหนูตอนนี้ก็คือแบบยาวมาก like how คือตอนแรกจริงๆมันหมดแล้วหนูอยากกดอีกครั้งตอนแบบ January แต่หนูกดไม่ทันหนูก็เลยลองกดอีกครั้งตอน February yeah February แล้วหนูก็กดทันเพราะว่าน้องชายที่ไม่ค่อยน่ารักของหนู ช่วยหนูกด refresh ในคอมพิวเตอร์แล้วมันก็ขึ้น ต่อไปนะคะก็คือ อันนี้คือตู้ ทุกอย่าง blush bronzers แล้วข้างในนี้ก็แบบมีต่างๆ แล้วก็ตู้ต่อไปนะคะเป็น อันนี้เป็นพวก primers concealers แล้วด้านนี้ก็คือ study ก็คือ power bank เพราะว่า power bank ของหนูชอบเสีย แล้วหนูก็มีที่เก็บ power bank sticker decorate power bank แบบมีพวก journal wallet headphones
นี่แหละโหดมาก ชิลลี่ทำพี่ยาย่าต้องเสียเงิน 20,000 โดยใช่เหตุ เพราะอะไรคะคุณ
เพราะว่าอันนี้มันดีมาก ตอนนี้รีบแบตหมดใช้ไม่ได้ เสียใจมาก แบตหมดใช้ไม่ได้ แล้วอันนี้ก็มีป๊อกกี้แอบจากชิโนชิต้าเพราะทุกครั้งเขาเข้ามาในห้องเขาจะเอาขนมหนูไปหมดเลย แล้วข้างบนนี้ก็คือ calendar birthday gifts แล้วก็ flowers ที่หนูซื้อให้ตัวเอง พูดจริง <laughs> อันนี้หนูซื้อให้ตัวเองนะคะ แพงมาก 30 บาท for one ไม่เหมือนคนบางคนในบ้านนี้ที่มีคนซื้อให้ ไม่ใช่คนนี้ คนที่ห้องข้างๆ เขาซื้อให้3อันเลย แต่หนูแบบ ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเอง แต่ของหนูมัน special เพราะว่าหนูสเปรย์น้ำหอมอะให้มันมีกลิ่น แล้วมันก็หอมมากแบบของปลอมมันก็แบบ หอม ทุกคนต้องดูยอดวิวเยอะลี่จะได้ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองเยอะขึ้น เพราะว่าตอนนี้ลี่มีแค่อันเดียว อยากโชว์นะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะชิลิน แต่ว่าหนูวางของหนูไว้ที่นี่เพราะชิลินไม่ให้หนูนอนด้านนั้น เขาบอกหนูต้องนอนด้านนี้ เขาอยากให้หนูเป็นคนปิดกระจก ใส่ร้าย แต่ anyways ลี่ก็วางของลี่ไว้ที่นี่ แล้วก็ ช็อกโกแลต ลี่ซื้อให้ตัวเองลี่ซื้อให้ตัวเอง It's so good มันอร่อยมาก อันนี้ลี่ซื้อให้ตัวเองก็คือเราไปท็อปใช่ไหมเพื่อไปถ่ายงานอะไรสักอย่าง แล้วก็ลี่ก็เห็นใช่ไหมแล้วลี่ก็แบบ I need this for myself because it's Valentine's Day แล้วหนูก็ไม่มีช็อกโกแลต หนูก็เลยซื้อให้ตัวเองกิน หนูกินเพราะว่าหนูก็ นั่งอยู่บนเตียงคนเดียว เปิดโทรศัพท์ แล้วก็กินช็อกโกแลต amazing ต่อนะคะทุกคน อันนี้ skin care หนู แล้วก็ตรงนี้นะคะ โอ้หนูอยากฟ้อง หนูอะซื้อตัวนี้มาใช่ไหมน่ารักเนาะ ตอนหนูอาบน้ำใช่ปะชิต้าใช่ไหมโยนมาข้างบน แล้วก็มามีเพิ่งทำ ceiling ใหม่ให้หนู ดู ceiling สิ มัน stain เพราะชิต้าโยนตัวนี้ขึ้นไป แล้วมัน stain เป็นแบบรูปเลยแล้วมาม่าก็บอกแบบชิต้าเข้าใจร้ายมากเขา stain ของหนู anyways อันนี้ trash can หนู อันนี้ skin care อันนี้ก็คือ lip แล้วก็อุ๊อันนี้มาทำอะไรที่นี่ อันนี้มาทำอะไรที่นี่ โอเค never mind ก็คือหนูเริ่มชอบตอนที่ that looks fun แล้วหนูก็ลองซื้อแล้วก็มันก็ดี Yeah, that's all. Anyways อันนี้คือ comb ชินลินชอบขโมยของหนูไปใช้ แล้วที่หนูใช้ของเขาเขาแบบว่าหนูอะแบบเขาใจร้ายมาก หนูก็เลยซื้อของตัวเอง เพราะว่าแบบหนูไม่ต้องการชิลลินมัมมีซื้ออันใหม่ให้เขาดูสิ สวยมาก แล้วหนูต้องแบบมันสีม่วงมันแบบ plain แล้วเขาได้สีฟ้าชมพูอะแบบหนูก็อยากได้แต่ว่าไม่เป็นไร
แล้วสกินแคร์ที่แบบมาแรงที่แบบว่าใครที่ดู you อ่ะแล้วแบบ you อยากแนะนำให้ซื้อตาม
หนูชอบอันนี้ Laneige Hyaluronic Bank Moisturizer มันดีมากก็คือแบบมันแบบ moisturizing มาก แล้วก็ Dodohi ของ My Demon เขาเป็น presenter แล้วแบบชิลลี่กับชิลินชอบมาก อันนี้เราใช้เกือบทุกวันเลย Laneige love แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ section everything sunscreen ที่หนูไม่ใช้เลย หนูชอบลืมใส่กันแดด ก็คือแบบวันหนึ่งตื่นมาแล้วก็แบบลืมใส่ก็คือไม่ใส่เลย
แล้วในนี้มีแบบว่าที่แพงที่สุดที่ you เคยซื้อมาคืออะไร
หนูว่าพวก Drunk Elephant Moisturizer เขาแพงมาก แพงจนแบบ my wallet hurts มีพวกนี้ อันนี้เป็นอันใหม่มามีซื้อให้เพราะว่ามามีบอกว่าหนูเลือกได้หนึ่งอย่างจาก Sephora เพราะว่าชิลินกับเพื่อนเขาใช่ไหม เขาได้เลือกหนึ่งอย่างจากร้านของเล่น แล้วพอหนูไปมันไม่มีอะไรสนุกเลย หนูก็เลยบอกมามีว่าหนูได้เลือกหนึ่งอย่าง Sephora มามีก็เลยให้หนูเลือก แล้วหนูก็เลือกอันนี้ เพราะว่า2,900 2,900จริงๆ หนูอยากได้อีกอย่างอีกอันนึงแต่มันแพงมากหนูเลยไม่ได้ ไม่ซื้อ เพราะมันแบบ 4,000 กว่า มันเป็น dewy serum จาก Tatcha แล้วมันแพงมากหนูก็เลยไม่ซื้อ because like it's too expensive, it's overpriced.
มีแบบที่น้องอยู่ซื้อให้ไหมชิลินซื้อให้
Ow me ชิต้าของชิโน่ of course nothing but Chilin เขาซื้ออันนี้ให้หนู It was my Christmas present from Chilin. It's the Dior hair oil. จริงหนูอยากได้ hair mist แล้วหนูก็สั่งผิด เพราะชิลินบอกว่าเขาจะสั่งอะไรก็ได้ที่หนูอยากได้จาก Sephora หนูก็เลยเลือก Dior จริงๆ หนูอยากได้ hair mist แต่ว่าสุดท้ายหนูก็ได้ hair mist เพราะหนูซื้อให้ตัวเอง เพราะหนูซื้อให้ตัวเอง Yeah, nobody bought it for me. บางอย่างในเนี้ยหนูก็ขโมยจากมามีแบบ palette อันเนี้ยหนูขโมยมาจากมามี So proud of myself. อันนี้ขโมยมาจากมามีเพราะว่าแบบ มันสวยมาก แล้วมันขายหมดตลอด แล้วหนูก็เลยขโมยมาจากมามีเพราะว่าแบบ why not? อันนี้ก็คือรีวิวของหนู งั้นวันนี้ลี่ขอตัวไปก่อน ถ้าใครอยากให้ลี่รีวิวอะไร in particular คอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ลี่ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยลี่อันนี้ที่มันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
Oh no.
ดูดีมากเลยอ่ะหูยกลิ่นช็อกโกแลตเลยอ่ะ ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางเดี๋ยวต้องมาแอบถามชิลลี่ งั้นหนู
มามาเก็บที่เดิมด้วย
เอาเก็บที่เดิมด้วย โอเค เนี่ยแหละสาเหตุที่เขาไม่อยากให้ฉันอยู่เพราะว่าฉันน่ะก็จะหยิบของเขาไปเรื่อยแล้วเสร็จหยิบเสร็จไม่วางที่เดิมด้วยจ้า